มึงนัดกูเที่ยงมึงตื่น5 โมงเย็น5 โมงเย็น ทำได้ยังไงฮะทำได้ยังไง
One two three let's go A A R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  A
พ่อมึงไอ้เหี้ยพ่อ
โอ้ยเหี้ย
ตี 3ตี 4แล้ว
พี่ จับกู พี่โกรธผมวะ
อะไร
โกรธผมวะ โกรธกูดีนักอ่ะเจอกู สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับผมตั้มฮาล้านนะครับกับช่องฮาล้าน Channel นะครับวันนี้ผมนัดต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะดังมากนะครับผมนัดเขาตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับบอกว่าเที่ยงเจอกันนะครับว่าจะไปเขาใหญ่ไปถ่ายงานด้วยกันนะครับแต่นี่ก็ปาเข้าไป 2 ทุ่มจะครึ่งแล้วตื่นสายฮะเมื่อเช้านี้พี่ถือกล้องหน่อยเนี่ยเตรียมตัวก่อน นี่พี่ชายผมนะฮะคนที่อยู่ใน TikTok นะครับลองเข้าไปดูนะครับหยวกนะ YUUK 150 สายเต้น one two three let's go A A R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  เข้ามาดิเข้ามาดินี่เป็นไงเป็นไง โรดี one day more it's a bit and the bit and the button button and the พอพี่พอถือกล้องไปคนเดียวฮะต้องไปเจอแป้งฝุ่นหน่อยผมบอกเลยว่าพี่แป้งฝุ่นเนี่ยคือใต้ตีนนะครับผมบอกเลยนะแป้งฝุ่นเนี่ยใต้ตีนเนี่ยไม่เชื่อไปดูรูปเนี้ย ใต้ตีนผมอยู่เลยเมื่อก่อนเนี้ยแต่ตอนนี้ดังใหญ่ใส่ทองเขานี่คอนี่ทองผุบปับผุบปับเลย นี่แหละลืมผมแล้วแต่วันนี้นัดกับเขาไว้นะครับผมผิดนัดเขาผมรู้สึกว่าผิดพลาดจริงๆโดรีบังเดมออิบะติอิบะติเอ็บะติ เพลงเฮียอะไรเพลงเฮียอะไรก็เต้นหมดเลยนะ
ใช่ใช่
ชอบสายเต้นสายเต้นวัยรุ่นนี่กดส้นตีนน่าดูเขาใหญ่ก็เดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ รถไม่น่าติดอะไรออกเวลา2 ทุ่มเพื่อเป็นการที่จะไม่ให้เสียหมา
ไม่ให้เสียหมานะครับ
โอลีบังเดมโพอิตาติเฮลาจิเฮลาจิเฮลาจิ หัวหน้าโดนหัวหน้าโขกตู้ยุหายเลยโอเคพี่เจอกันผมไปก่อน อ่ะคุณผู้ชมครับก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะเดี๋ยวโทรถามแกหน่อยดีกว่าว่าแกถึงหรือยังนะฮะหรอพี่ พี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
ผมใกล้ถึงแล้วพี่
ใกล้ถึงคุยอ่ะ ถึงคุยอ่ะ ไม่อยากด่ามึงว่ะไอ้สัตว์มึงนัดกูกี่โมงฮะไอ้แม่เหี้ยไม่ต้องมาแล้ว
ใจเย็นดิ
มึงทำงานกับฝรั่งไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมอะ
มึงนัดกูเที่ยงมึงตื่น5 โมงเย็น5 โมงเย็นมึงทำได้ยังไงฮะมึงทำได้ยังไง มึงตื่น5 โมงเย็นถามว่ากูถึงไหนถามว่ากูอยู่ไหน5 โมงเย็นไอ้สัตว์รอมึงมั้งมึงกลับไปเลยนะไอ้สัตว์มึงกลับไปเลยนะไอ้เหี้ยแค่นี้แหละไอ้สัตว์
อ้าววางเลยไม่ให้กูพูดเลยโอ้โหมาเป็นเยอะนะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะพอดังหน่อยก็ปีกกล้าขาแข็งเดี๋ยวมึงเจอกูหน้า
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
A few moments later.
แล้วก็ถึงแล้วนะครับผมนะฮะสถานที่ที่พี่แป้งเขาส่ง location มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับไป รถกัน เฮ้ย มันเงียบจังวะ บ้านไร่ณริมเขา นะฮะ นี่วัยรุ่นพูวิลล่าเฮียเค วัยรุ่นพูวิลล่า โอ้โอ้โอ้ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิโอ้โอ้ วัยรุ่นพูวิลล่า โคตรเงียบโคตรเงียบ มาถูกหลังมะเนี่ย ทำไมมันเงียบเชียบอย่างเงี้ย มีคนมะเนี่ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเจอทีมงานเขาครับพี่แป้งอยู่ไหนอะ อยู่ในห้องพี่ ไป
A
1 2 3 go เอ เอ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิโอ้โห เงิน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 เฮ้ยพี่ เฮ้ย พี่ เฮ้ย ตื่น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 พี่โอ้โหโอ้ตื่นตื่นโอ้ตื่นตื่นโอ้โหอะไรมานอนตอนนี้
ตอนนี้พ่อนี่เหี้ยพ่อ
พ่อไอ้เหี้ย
ตี 3 ตี 4แล้ว เหี้ยเลย
เฮ้ยวัยรุ่นพูวิลล่าโอ้โหพี่ส่งเอหน่อยดิ ปิดไฟให้เขาหน่อยฮะคุณผู้ชมครับเขานอนแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิอู้อู้ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตื่นแล้วนะฮะ นี่ไงครับที่ผมตื่นเช้า โอ้แม่งสุดยอดจริงๆรับกับอากาศบริสุทธิ์ฮะ สุดยอด เย็ดแค่อิจฉาเด้ เอาพี่ตื่นแล้วเหรอ พี่แป้ง พี่แป้ง พี่แป้งตื่นแล้วพี่ ตื่นแล้วพี่ตื่นแล้วโอ้ยเสื้อสวยป่ะพี่เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่แป้ง
รถ
พี่แป้งเฮ้ยไปเลยเหรอ พี่ตื่นแล้วเหรอ
รถ
เอา
ตื่นไวๆมึงตื่นให้ไวอย่างนี้ดิวะ
เฮ้ย
มึงต้องตื่นไวๆอย่างนี้ดิวะไอ้เหี้ย
อ๋อ
ทำงานนี่มึง ต้อง มีความรับผิดชอบ ไอ้เหี้ยไม่ใช่นอน แม่งมึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ยมาหากูตี 3 ตี 4ไป แม่ง
เดี๋ยวพี่เฮ้ยแล้วผมอ่ะ
ต้องไปทำบุญอีกวันนี้ มีแต่วง
วงกลมวงลีพี่ อ่ะแล้วคุณผู้ชมครับนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานนะครับงานที่มากับพี่แป้งนะฮะตอนนี้พี่แป้งก็ร้องเพลงอยู่นะฮะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงให้เขาหายโกรธนะครับ ไม่รู้จะโกรธอะไรนักหนาแค่มาช้าเนี่ย
แค่มาช้าเนี่ย
มันก็เกินไปปะวะนะครับตากล้องเอาไปไหนอะ
ซื้อของพี่แป้งมาพี่
ซื้อใครนะ
พี่แป้งเลย
โกรธกูดีนักอ่ะมึงเจอกู นั่นน่ามีหิวด้วย มึงโกรธกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่เยี่ยวจริงว่ะ เหี้ย โอ้โหสปอนเซอร์ refill เนี่ยพี่ แม่ง refill เอง ใครเขียน
ไอ้แป้งมึงเจอกูแน่ พี่
อย่าจับกู
<laughs> พี่โกรธผมวะ
อะไร
โกรธผมวะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ไอ้เหี้ยมันอย่างนี้ไม่ได้เว้ย
ทำไมอะ ทำไมอะพี่
มัน
พี่โกรธผมจริงเหรอ โทษทีพี่ โทษทีพี่ ก็
ขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน
นะ
นะ
โอเคพี่โอเคโอเค
ขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ครับผมนะฮะพี่แป้งหายโกรธผมแล้วนะครับคุณผู้ชม คราวนี้ก็ชื่นใจแล้ว
โอเค
ผมก็ชื่นใจแล้ว
จบพอ
โอเคนะพี่โอเคนะโอเคนะโอเคเดี๋ยวไปนั่งกินเหล้าต่อ
โอเค ไม่มีแล้วนะ ไม่มีอะไรกันแล้ว
โอเคโอเคพี่โอเคอ่ะ
ไม่มีอะไรกันละ
สปอนเซอร์พี่ให้น้องมันซื้อ
โอเคป่ะ
โอเค โอเคพี่
แต่มิตรภาพ
โอเคพี่
มิตรภาพ
มิตรภาพ
ไอ้หน้าเหี้ยเหี้ย
มันเป็นยามันเป็นยา มันเป็นยา มันคือยาพี่มันคือยา
อย่าพ่อไงอย่าพ่อไง ไปไอ้สัตว์
มันคือยาพี่ แป้งแดกเยี่ยว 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 แป้งแดกเยี่ยว
ไปบ้านโทนี่กูแดกขี้ไอ้หน้าเหี้ยนี่มาหา ไอ้กูแดกเยี่ยว
แป้งแดกเยี่ยว ไอ้แป้งมึงรู้จักกูน้อยไปโธ่ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมนะฮะเรื่องราวหลังจากที่พี่แป้งเขารู้นะครับผมต้องขอประทานโทษขอประทานอภัยพี่แป้งหลายๆครั้งด้วยจริงๆนะครับขอโทษพี่แป้งอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับขอโทษจริงๆขอโทษจากใจครับพี่นะครับถ้าน้องผิดพลาดไปน้องขออภัยณที่นี้ด้วยและสำหรับคุณผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเพื่อที่จะน้องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับผมต้องลาไปก่อนครับผมนะฮะขอทุกทนขอให้ทุกทนขอทุกทนขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับสวัสดีครับ